เหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีครับ
ไข่เจียวพิซซ่าค่ะ
ส่วนของดิฉันยำแซ่บไข่ดาวค่ะ
ส่วนของหนูไข่ต้มราดซอสมะขามค่ะ
ต่อไป ฉันจะเริ่มชิมแล้วนะ <laughs> ถ้าเมนูไหนถูกใจ คนคนนั้นก็จะได้รับเลือกมาเป็นคนดูแลฉัน ฉันเริ่มถาดนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะ ได้เวลาตัดสินแล้ว การคัดเลือกครั้งนี้ มีคนไม่ผ่านหนึ่งคน นั่นก็คือไข่เจียวพิซซ่า
ทำไมล่ะคะ ไข่เจียวพิซซ่าหนูไม่ดีตรงไหน ทำไมถึงไม่ผ่านล่ะคะ
ข้อแรกมันธรรมดาไป ไม่มีอะไรสร้างสรรค์ และข้อสุดท้ายมันไม่อร่อย
โหยแรงอ่ะคุณป้า
ต่อไปนี้พวกเธอสองคนจะได้มาอยู่บ้านกับฉันและดูแลฉัน พวกเธอสองคนพอจะรู้แล้วนะว่าฉันไม่มีญาติไม่มีลูกหลาน เพราะฉะนั้นชีวิตฉันฝากไว้กับพวกเธอสองคนนะ
ค่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่พวกคุณต้องทราบก็คือ คุณผู้หญิงแพ้อาหารอยู่สองอย่าง คือกุ้งกับปู เพราะฉะนั้นห้ามนำทั้งสองอย่างนี้มาประกอบอาหารให้คุณผู้หญิงโดยเด็ดขาด
คุณทนาย ฉันรบกวนช่วยไปส่งฉันที่ห้องที และก็ฉันขอขอบคุณนะที่มาช่วยวันนี้
ยินดีครับ
นี่ ต่อไปเนี้ยเราสองคนแบ่งเวรกันทำอาหารนะ ฉันทำวันคี่ เธอทำวันคู่
ตกลง
ถ้างั้นฉันไปเก็บกระเป๋าก่อนนะ
บ้านหลังใหญ่โต สมบัติเยอะขนาดนี้ แถมยังไม่มีทายาทอีกด้วย แล้วแบบนี้ถ้าเรากลายเป็นคนโปรด สมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของเราละสิ นางบัวลอยเอ้ย คราวนี้แหละที่เป็นเศรษฐีกันละเมื่อเช้าคุณท่านทานข้าวไปนิดเดียว มื้อกลางวันทานเยอะๆหน่อยนะคะ
บัวลอยนี่ทำกับข้าวอร่อยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ หนูตั้งใจทำทุกเมนูให้อร่อย ให้ถูกใจคุณท่านเลยนะคะ
ขอบใจนะ
ทานอีกหน่อยสิคะคุณท่าน
อืม มันอร่อยนะ แต่ฉันอิ่มจริงๆเลย ถ้าฉันขืนกินอีกนะไม่หวังท้องแตกแน่
อืม แล้วคุณท่านอยากได้ของหวานเพิ่มไหมคะ เดี๋ยวหนูไปทำให้
ๆไม่เป็นไรจ้า ช่วงเนี้ยหมอให้ฉันเลี่ยงของหวานอยู่
ทานข้าวเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวหนูพาคุณท่านออกไปนั่งเล่นข้างนอกนะคะ
เดี๋ยว เธอจะพาคุณท่านออกไปไหน ข้างนอกอากาศร้อนแบบนี้ จะพาคุณท่านออกไปทำไม
พอดีว่าฉันโทรไปหาคุณทนายมา คุณทนายบอกว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยคุณท่านจะชอบปวดขา เพราะว่าอากาศข้างในบ้านมันเย็น ให้พาคุณท่านเนี่ยออกไปเจออากาศอุ่นๆบ้างจะได้ดีขึ้น ใช่ไหมคะคุณท่าน
เธอนี่ใส่ใจฉันจริงๆนะ <laughs> ใช่ ช่วงบ่ายน่ะ ฉันชอบออกไปนั่งเล่นข้างนอกนะจ๊ะ
ถ้างั้นเราไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนวดขาให้นะคะ จะได้สบายขึ้น
เธอนี่ ใส่ใจฉันมากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย
ก็หนูมาดูแลคุณท่านแล้วนี่คะ ก็ต้องทำให้ดีที่สุด
แล้วเธอคิดยังไงเหรอ ถึงได้มาทำงานดูแลคนแก่แบบนี้
พอดีว่า หนูเป็นเด็กกำพร้าค่ะ ไม่มีพ่อแม่ให้ดูแล พอโตขึ้นหนูก็เลยมาทำงาน แล้วก็จะได้รู้สึกว่ามีพ่อแม่ให้ดูแลกับเขาบ้างอะค่ะ
เธอนี่ก็หัวอกเดียวกับฉันนะ ฉันไม่มีญาติ เธอไม่มีพ่อแม่ เราก็ตัวคนเดียวเหมือนกัน
เพราะแบบนี้ไงคะ หนูถึงได้มาสมัครงานดูแลคุณท่าน เพราะหนูรู้ดีว่าตัวคนเดียวเนี่ยมันรู้สึกยังไง
ขอบใจมากนะลูกนะ
นวดให้นะคะ
ค่ะ
ฉันจะไม่ยอมให้แกเป็นคนโปรดของคุณท่านหรอกนะ สมบัติของคุณท่าน ต้องเป็นของฉันคนเดียว
บัวลอย เธอเข้ามาทำไมอ่ะ
อ๋อเปล่าพอดีฉันจำวันผิดอะนึกว่าวันนี้เป็นเวรฉันทำอาหาร
ไม่ใช่ วันเนี้ยเวรฉัน เธอทำไปแล้วไงเมื่อวาน ลืมแล้วเหรอ
อืมโทษทีน่ะ งั้นเอาอาหารไปเสิร์ฟให้คุณท่านนะ แกเสร็จฉันแน่ๆนางบิว
คุณท่าน คุณ คุณท่านเป็นอะไรอะคะ ฉันฉันแน่นหน้าอก ฮะ แน่นหน้าอกเหรอคะ คุณท่าน คุณท่านใจเย็นก่อนนะคะ
คุณท่านเอ้ย นี่บิวเธอทำอะไรคุณท่านน่ะ
ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่ไม่ทำแล้วคุณท่านจะเป็นแบบนี้ได้ไงหรือว่าเธอใส่อะไรลงไปในโจ๊ก
ฉันไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ฉันใส่แค่เห็ดหอมธรรมดาอย่างเดียว อย่างอื่นฉันไม่ได้ใส่เลยอะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่บิวนี่ เธอคิดจะฆ่าคุณท่านหรือไงเธอก็รู้ว่าคุณท่านเขาแพ้กุ้งนี่เธอเอากุ้งไปให้คุณท่านกินแบบนี้ มันหมายความว่าไงนี่เธอคิดไม่ดีกับคุณท่านใช่ไหม
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้ใส่กุ้งลงไปอ่ะฉันไม่รู้ว่ากุ้งมันมาอยู่ในข้าวต้มได้ยังไงอ่ะ คุณท่าน คุณท่านคะคุณท่าน คุณท่าน คุณท่าน คุณท่าน
คุณท่าน นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเนี่ย พวกคุณดูแลคุณท่านยังไง ทำไมปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
นางบิวค่ะนางบิวมันใส่กุ้งลงไปในอาหารให้คุณท่านกินค่ะ
ไม่จริงนะคะฉันไม่ได้ทำนะคะ
นี่ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยแล้วกุ้งมันจะไปอยู่ในอาหารได้ไง เธอก็รู้ว่าคุณท่านแพ้กุ้ง ยังจะใส่ลงไปในอาหารอีกแบบนี้มันตั้งใจทำให้คุณท่านเกิดอันตรายชัดๆค่ะ
ไม่จริงนะคะฉันไม่ได้ทำจริงนะคะ
เงียบไปเลยคุณบิวผมขอใช้สิทธิ์การเป็นทนายของคุณท่านไล่คุณออก
คุณทนาย
ออกไป
บ่ายแล้วอะ โรงพยาบาลแอร์เย็นขนาดเนี้ย คุณท่านคงจะปวดขาแน่เลย
ทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้นะบิว
คุณท่านคะแดดร้อนแล้วหนูว่าเข้าบ้านดีกว่าค่ะ
อย่างน้อย คุณท่านก็ได้ออกมานั่งเล่นช่วงบ่ายของทุกวัน แบบนี้ หนูคงไม่ต้องห่วงคุณท่านแล้วสินะ
แกมาทำไม
เฮ้ย ใจเย็นก่อนนะคือฉันมาดีฉันแค่ แวะมาดูคุณท่านก็แค่นั้นเองอะ
แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าที่แกอยากกลับมาทำงานที่เนี่ย เป็นเพราะว่าแกก็อยากได้สมบัติของคุณท่านเหมือนกัน
นี่ ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะ หรือว่าเธออยากได้สมบัติของคุณท่านเหรอ
และทำไมฉันจะหวังไม่ได้ในเมื่อคุณท่านไม่มีทายาท สมบัติของคุณท่านจะตกเป็นของใครได้ ถ้าไม่ใช่คนที่ดูแลคุณท่านแต่เพียงผู้เดียว และคนคนนั้นก็คือฉันไม่ใช่แก
บัวลอย อะไรที่มันไม่ใช่ของของเราเนี่ยอย่าอยากได้เลยนะ หวังสูงอะ ระวังตกลงมาแล้วมันจะเจ็บนะ
นี่ฉันไม่มีวันเลิกหวังได้หรอก ฉันจะทำทุกอย่างให้ฉันได้มันมา และฉันเชื่อว่าฉันทำได้เหมือนที่ฉันทำให้แกโดนไล่ออกไงล่ะ
หมายความว่าไง นี่ แกเป็นคนทำให้ฉันโดนไล่ออกเหรอ
มาถึงขนาดนี้แล้วฉันจะบอกให้เอาบุญก็ได้ ว่าคนที่เอากุ้งใส่ลงไปในข้าวต้มก็คือ ฉันเอง
แกแกอยากได้สมบัติมากขนาดนี้เลยเหรอถึงกับที่เอาชีวิตของคุณท่านน่ะมาเสี่ยงแบบนี้เนี่ยนะ
แล้วไงคุณท่านก็แก่ใกล้ลงโลงแล้ว เธอก็เห็น ว่าคุณท่านเขาไม่ได้เป็นอะไร และที่สำคัญนะฉันเนี่ยเป็นคนโปรดของคุณท่านไปละ ส่วนเธอก็เป็นได้แค่หมาหัวเน่าตกกระป๋องอะ ไปได้แล้วไปหนึ่งบิว คุณท่าน
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆที่เธอทำแบบนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะ ที่เธออ้าปากสารภาพความผิดด้วยตัวของเธอเอง
คุณท่านคือหนู
เธอไม่ต้องพูดแล้วเธอออกไปจากบ้านฉันได้แล้วก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอในข้อหาพยายามฆ่า
เออคุณท่านคะคือว่าหนูไม่ได้จะฆ่าคุณท่านนะคะคือหนูแค่จะให้นางบิวมันโดนไล่ออกเฉยๆอะค่ะ
เธอไม่ต้องพูดแล้วเธอจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจแต่การกระทำของเธอคนดีๆที่ไหนก็ทำกันออกไป
คุณท่านคะคือว่า โอ้ย
ฉันคิดไว้แล้วเชียวว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้นนะบิว กลับมาดูแลฉันเหมือนเดิมนะบิวนะ
ค่ะคุณท่าน
โอ้
พิซซ่ามาส่งใช่ไหมคะโอ๊ยนี่กินพิซซ่าของฉันเหรอ
เออ
เป็นไรเดอร์แล้วแกมาแกะอาหารของลูกค้ากินแบบนี้แกต้องโดนไลฟ์สดแฉ
เออ คุณคุณครับฟังผมก่อนครับ
ดูพฤติกรรมของไรเดอร์คนนี้นะคะทุกคนฉันสั่งพิซซ่ามากินแต่ว่าไรเดอร์คนนี้ค่ะแกะพิซซ่าของลูกค้ากินนะคะทำแบบนี้หน้าไม่อายจริงๆเลยค่ะทุกคน
คุณครับฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
นี่ไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้นหลักฐานคาหนังคาเขาแบบนี้แกได้ดังแน่
คุณครับผมไม่ได้
ไม่มีการศึกษาไม่มีจรรยาบรรณไม่มีมารยาททำแบบนี้ แกต้องโดนไล่ออกสถานเดียวบอกเลย
เฮ้ยคุณครับคุณฟังผมอธิบายก่อนสิครับ
นี่แกกล้าขึ้นเสียงใส่ลูกค้าเหรอฮะทำผิดแล้วยังมาทำตัวกร่างใส่ลูกค้าอีกทำแบบนี้ทุกคนคะจำหน้าไอ้ไรเดอร์คนนี้ไว้นะคะอย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมค่ะทุกคน คราวนี้แกหมดหนทางทำมาหากินแน่ ส่วนไอ้พิซซ่าเนี่ยฉันไม่เอาแล้วแกเก็บไปเลยเฮ้ย
เออคุณครับคุณ อะไรวะเนี่ยไม่ยอมฟังกันเลยอ่ะ ข้าวมันไก่มาส่งแล้วครับ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอดีครับ
เฮ้ยนี่มันไรเดอร์ในไลฟ์สดวันนี้นี่
คุณลูกค้าครับคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ฉันไม่เอาแล้วข้าวมันไก่ไม่รู้ไปแอบกินหรือเปล่ายีน่าได้จริงๆ
เออลูกค้าลูกค้าคุณลูกค้าครับ เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้วเว้ย อะไรนะครับหัวหน้า หัวหน้าจะไล่ผมออกไม่ได้นะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยอ่ะ
ขอโทษด้วยนะ นายทำให้บริษัทเราเนี่ยเสียชื่อเสียงนี่แหละ เป็นวิธีเดียวที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและก็รักษาหน้าตาของบริษัทไว้
หัวหน้าครับ
เชิญครับ
เฮ้ย
ดูพฤติกรรมของไรเดอร์คนนี้นะคะฉันสั่งพิซซ่ามาแต่ว่าไรเดอร์คนนี้ค่ะแกะพิซซ่าของลูกค้ากินนะคะทุกคนทำแบบนี้หน้าไม่อายจริงเลยค่ะทุกคน
เป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะทำไมโดนด่าเต็มเลยอ่ะ
หืมไร้จรรยาบรรณสิ้นดีเลย
อย่างนี้ต้องโดนไล่ออก
สงสัยจะไม่มีปัญญาซื้อกินเอง
หน้าไม่อายจริงๆ
คุณฉันเพิ่งดูคลิปคุณเมื่อกี้เองค่ะ
ครับ ผมมาหาคุณก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ ผมอยากให้คุณช่วยผมทีอะตอนนี้ผมโดนทั้งด่าแล้วก็โดนไล่ออกจากงานด้วยอะ
ได้ค่ะฉันดูว่าฉันจะช่วยคุณยังไง
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเจ้าของร้านพิซซ่าที่อยู่ในคลิปที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยพี่ไรเดอร์คนนี้เขาไม่ได้กินพิซซ่าของลูกค้าแล้วค่ะ ถ้าทุกคนดูในคลิปดีๆเนี่ยจะมีพิซซ่าอยู่สองถาด อีกถาดหนึ่งเนี่ยฉันให้พี่ไรเดอร์คนนี้ไปกินฟรีเองค่ะ พิซซ่าได้แล้วค่ะ อันนี้ของลูกค้านะคะ ส่วนอีกกล่องหนึ่งของพี่ไรเดอร์ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับโหใจดีจังเลยครับ
พอดีว่าฉันเพิ่งเปิดร้านใหม่อะค่ะ เลยอยากจะทำแจกไรเดอร์ด้วย ยังไงก็อร่อยไม่อร่อย feedback กันได้นะคะ ฉันจะได้นำไปปรับปรุงค่ะ
แน่นอนครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวงั้นผมขอตัวไปส่งพิซซ่าให้ลูกค้าก่อน
โชคดีนะคะ
ครับ
เพราะความจริงแล้วเนี่ยฉันจัดโปรโมชั่นค่ะ ให้พี่ไรเดอร์ที่มารับของ และความจริงแล้วเนี่ยพิซซ่าที่พี่ไรเดอร์คนนั้นกินนะคะเป็นของพี่เขาเอง เพราะว่าพิซซ่าของลูกค้าเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าของพี่ไรเดอร์ค่ะ ฉันเนี่ยรับประกันด้วยชื่อเสียงของทางร้านของฉันเองเลยนะคะ
เอ้า โทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหล ว่าไง
เฮ้ย แอน แกรีบดูลิงก์ไลฟ์สดที่ฉันส่งให้แกในแชทด่วนเลย
อะไร ลิงก์ไลฟ์สดอะไรของแกวะ
แกดูเดี๋ยวแกก็รู้เอง แต่ที่แน่ๆ แกโดนทัวร์ลงฉ่ำแน่
เออ ลิงก์อะไรวะ เฮ้ย
ส่วนเรื่องที่ผมไปนั่งกินพิซซ่าที่หน้าบ้านลูกค้านั่นความจริงแล้วก็คือ
อืม น่ารักจริงๆเลยพระเอกคนเนี้ยว้า ไม่อยาก love scene ด้วยดูไม่ได้
ทำไมไม่รับสายเนี่ย
อืม
โอ้ย ทำไมลูกค้าถึงไม่รับสายเนี่ย รออีกหน่อยแล้วกัน
หนีให้ทันสิ ไม่ได้นะพระเอกของฉันหล่อขนาดนี้ <laughs> เฮ้ย
โอ้ย หิวพอดีเลย กินพิซซ่ารอลูกค้าดีกว่า
ทั้งหมดเนี้ยค่ะ เพราะฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าอย่าฟังความข้างเดียว ไม่อยากให้ทุกคนตัดสินใครจนเร็วเกินไป และที่สำคัญนะคะ ถ้าจะประนามใครเนี่ย ฉันอยากให้ประนามให้ถูกคนค่ะ
เฮ้ย
ออกมาขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ สงสารไรเดอร์จริงๆ ที่ต้องมาตกงานเพราะผู้หญิงแบบนี้
โอ้ย
ตัวเองออกมารับของช้าเอง แถมไม่ฟังใครอีก โกรธแทนไรเดอร์เขาจริงๆ
ฮะ
คนแบบนี้ต่างหากที่ทำคนอื่นเดือดร้อน ไม่สมควรมีที่ในสังคม
โอ้ยหมดหรือยังเนี่ยเฮ้ย
เกลียดจริงๆเลยว่ะคนแบบเนี้ย
โอ้ย สวยแล้วเรา ไม่น่าทำแบบนั้นเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย ฉันต้องกราบขอโทษทุกคนจริงๆนะคะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็ต้องขอโทษไรเดอร์คนนั้นด้วยที่ฉันทำให้ไรเดอร์คนนั้นเนี่ยต้องเดือดร้อนแล้วก็ตกงานฉันยอมรับผิดทุกอย่างเลยค่ะแล้วฉันก็เตรียมใจรับผิดในส่วนที่ทำให้ไรเดอร์คนนั้นเนี่ยต้องเดือดร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไรเดอร์คนนั้นเนี่ยดูคลิปนี้อยู่ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ต้องขอโทษจากใจเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะให้ฉันรับผิดชอบยังไงเนี่ย ฉันยอมรับผิดทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้คุณไรเดอร์คนนั้นติดต่อฉันมานะคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณจะไม่เอาเรื่องเธอ
ไม่หรอกครับ ผมก็แค่อยากจะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองและให้สังคมได้รู้ความจริงก็แค่นั้นครับและอีกอย่างตอนเนี้ย เธอก็คงโดนทัวร์ลงมากพอแล้วผมไม่อยากซ้ำเติมเธอครับ
แหมโดนขนาดเนี้ยยังอุตส่าห์เห็นใจคนอื่นอีกนะคะ
ถึงยังไงผมก็ได้งานใหม่ทำแล้วนี่ครับ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่รับผมมาทำงาน
ยินดีค่ะมีคุณมาช่วยเนี่ยก็ดีเหมือนกันฉันจะได้ทำพิซซ่าส่งลูกค้าได้ทัน
สวัสดีค่ะ นี่ใช่ร้านพิซซ่าที่เป็นดราม่าอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
คือเรามาตามกินพิซซ่าค่ะ คืออยากจะมาอุดหนุนและให้กำลังใจพี่เจ้าของร้านแล้วก็พี่ไรเดอร์อะค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้างั้นเอาพิซซ่าถาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เอาทุกหน้าที่มีในร้านเลยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
คุณคะเดี๋ยวช่วยฉันเอาพิซซ่าด้วยนะ
ได้เลยครับ ลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ